สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโอมโชว์สตูดิโอนะครับวันนี้จะมารีวิวนะครับแมสอีกแล้วนะฮะแต่แต่ตัวนี้จะเป็นแมส ห้า ดี นะครับเป็นแมส ห้า ดี ซึ่งเป็นงานเวียดนามนะทาง Famapro นะครับเขาเอาเข้ามาจำหน่ายอ่าถ้าเกิดว่าลองกดที่ลิงก์ที่ผมให้ไว้เข้าไปดูนะครับจะเห็นว่ามันมีแบบโหหลากหลายรุ่นมากนะครับแล้วก็มีหลายสีนะครับมี ห้า ดี ก็มีมี หก ดี ก็มีนะครับคือจะมีหลายรุ่นมากนะครับก็เดี๋ยวจะมารีวิวผมจะเอามารีวิวตัวนี้ก่อนนะครับจะเป็นสีดำนะครับเป็น ห้า ดี นะครับซึ่งเขาบอกว่า สาม ชั้นนะเดี๋ยวก็เช่นเคยนะครับผมจะมาตัดให้ดูแล้วก็ให้ดูด้านในกันว่ามันมีชั้นกรองอะไรบ้างนะครับผมก็ตามไปดูกันเลยครับ
OHMSHOWstudio.
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการนะครับพาพิสูจน์กันนะครับว่าแมสตัวนี้นะครับที่ว่าเป็น ห้า ดี นะครับมันหนากี่ชั้นนะนะครับ ตัดออกมาแล้วแทน ก็หนาสามชั้นนะครับผมหนาสามชั้นนะครับนี่สามชั้นแบบนี้ <coughs> เห็นไหมตรงกลางนี่จะเป็นเหมือนผ้า ตัวมันคล้ายๆกับแบบพวกกระดาษทิชชู่แบบนี้นะบางๆหน่อยนะครับซึ่งก็ไม่ได้มี ในตัวมันเองอ่ะมันก็ได้เป็นประกอบไปด้วยชั้นบางๆอยู่แล้วนะครับเนี่ยถึงประมาณสองชั้นนะครับ อ่าบางแต่ว่าตัวตรงกลางอ่ะจะบางกว่า ผ้าที่อยู่ด้านนอกกับด้านในตรงนี้นะนะครับ ผ้าที่อยู่ด้านนอกนี่จะหนาสุดนะครับแล้วก็พอมาเป็นผ้ากองแผ่นกองข้างในนี่กองละเอียดมากเลยนะครับละเอียดมากแล้วก็มาเป็นชั้นที่สามก็จะบางออกมานิดนึงนะ เนี่ยเขาจะมีเป็น โลโก้ด้วยนะครับจะเขียนโลโก้อยู่ที่ทางอีกด้านหนึ่งนะครับของแมสนะครับเขียนว่า Famapro นะครับผมอันนี้จะเป็นด้านนอกนะด้านนอกจะมีหูตะเข็บอยู่แบบนี้นะครับ จะเห็นรอยเย็บกดเข้าไปแบบนี้มันไม่เป็นเย็บแบบเป็นประทับด้วยความร้อนนะครับเพื่อให้ละลายแล้วก็เป็นหูเพื่อที่จะให้ บริเวณด้านนี้แนบสนิทกับใบหน้าไปนะครับ อ่าโอเคก็สามชั้นนะครับตามที่เขาโฆษณากันไว้ ใช้งานได้ดีนะครับเดี๋ยวก็ไปดูไปสรุปกันเลยนะครับไปลองสวมไปลองใส่ดูหน่อยนะครับว่า พอใส่แล้วมันกระชับกับใบหน้าไหมใส่แล้วหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับน่าจะเป็นคล้ายๆกับตัว V shape เหมือนกันนะดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลองแกะมาใส่ให้ดูอันนึงก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่ลักษณะออกมาเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นี่ออกมาแล้วเป็นประมาณแบบนี้นะอ่า เอาเขาจะมีสัญลักษณ์แบบนี้อยู่เอาไว้ด้านบนนะครับเป็นบริเวณของสันจมูกนั่นเองตัวนี้จะไม่มีโครงลวดนะนะครับหนาสามชั้นนะครับแล้วก็เป็นลักษณะคล้ายๆ V shape เหมือนตัว ไอริสอะไรสักอย่างที่ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบนึงนะครับคล้ายๆกันเลยทรงจะคล้ายๆกันแต่ตัวนั้นจะไม่มี mark ตรงนี้ให้นะครับอ๋อผมว่าค่อนข้างดีเลยนะนะครับแนบ สนิทกับใบหน้าดีแล้วก็ตัวเชือกไม่รั้งหูด้วยเนื่องจากมันมันเป็นทรงแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วก็ใส่แล้วมันไม่อึดอัด เหมือนกับบางรุ่นอ่ะใส่แล้วมันโหเหงื่อออกเต็ม ตรงนี้เลยนะครับบางรุ่นที่ใส่เข้าไปนะครับรุ่นนี้ใส่แล้วรู้สึกสบายดีมากเลยนะครับ ให้ดูนะครับซ้ายขวานะครับ ก้มตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะมีโพรงนิดนึงนะแต่ว่าค่อนข้างน้อยตรงนี้มันมีโพรงก็จริงนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าตรงตรงปีกจมูกเรามันก็จะปิดอยู่เหมือนกันนะเวลาหายใจออกอะอากาศมันจะออกทางด้านนี้นะครับเพราะนั้นหลายคนเวลาใส่แว่นจะมีปัญหานิดนึงแต่ว่าเวลาที่เราหายใจเข้าเราจะมันอากาศจะสูดจากบริเวณผ่านแมสทั้งหมดไปแล้วก็บริเวณทางด้านนี้ก็จะปิดสนิทหมดเลยจนมาถึงคางนี้นะครับ จะมีร่องแค่ตรงจมูกนิดนึงแต่ว่าอากาศจะไม่เข้าด้านบนจะเข้าด้านล่างนี้เวลาเราหาย จากด้านบนนี้คือจะเป็นอากาศที่หายใจออก ใส่ได้ดีอ่ะผมผมก็ชอบนะอ่าโอเคเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะครับไม่แพงนะครับอันนี้เป็น ห้า ดี นะครับแพ็คหนึ่งเนี่ยมีสิบตัวนี้เป็น ห้า ดี ตัวนี้นะแพ็คหนึ่งนะครับผมได้มาสามสิบบาทแต่มีสิบชิ้นนะครับมีสิบชิ้นก็ตกนั่นก็หมายว่าอันละสามบาทนะครับ ถ้าเราซื้อผ่าน Shopee ซื้อตามลิงก์ที่ผมให้ไปร้านเขาจะมีก็จะร่วมโครงการแบบพวกส่งฟรีอะไรพวกนี้หรือว่าเวลา flash sale นะครับก็จะส่งฟรีนะครับ สิบบาทอ่า สามสิบบาทนะครับได้สิบชิ้นแพ็คแบบนี้มันเป็น ห้า ดี นะครับสามชั้นใส่แล้วไม่อึดอัดนะครับสบายหูใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะครับซึ่งถ้าใครมีเจอ flash sale ก็จะถูกลงไปกว่านี้อีกนะครับหรือว่าถ้าใครอยากไปเล่น หก ดี ก็ได้ก็ลองเข้าไปดูข้างในลิงก์ในร้านเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ผมว่าใส่ก็โอเคแล้วนะครับเป็น ห้า ดี เนี่ยใส่มันคล้ายๆ V shape ของตัว Iris อะไรตัวนั้นเลยอะนะครับก็ใช้ได้ดีนะ นะครับใครสนใจตามลิงก์ไปนะนะครับแมสตัวนี้นะครับนะครับผ่าให้ดูแล้วนะครับใครที่สนกำลังมองหาแมสดีๆอยู่นะครับราคาไม่แพงมากเนี่ยนะครับแล้วก็ได้คุณภาพที่ดีๆเป็นงานเวียดนามด้วยนะนะครับไม่ใช่งานจีนนะครับ ก็ลองกดลิงก์เข้าไปซื้อดูนะครับหรือว่าส่งลิงก์นะครับแชร์ลิงก์ไปให้กับคนที่กำลังมองหาแมสนะครับคุณภาพดีๆอยู่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าผมจะรีวิวแมสค่อนข้างที่เยอะหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ